เอาละกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เราอยู่เกม Minecraft part ที่ 9 กันแล้วนะจ๊ะก็ part นี้ผมคิดว่าผมต้องพังไอ้ตรงนี้ออกแล้วแหละ ผมว่าผมจะน่าจะเอาไปทำที่อื่นนะครับเพราะว่าตรงนี้มัน ผมกะจะทำตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วแต่เวลามันไม่พอ <laughs> เวลามันไม่พอเนี่ย part นี้เราก็จะมาทำฟาร์มเห็ดใหม่อันใหม่กัน ฟาร์มเห็ดอันนี้เหมือนมันแคบไปอะห้องอะนะแล้วก็จะมาเก็บโอเค แล้วก็เอาตรงนี้ไว้โล่งๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรายังคิดไม่ออกครับว่าเราจะทำเป็นอะไร ซึ่งเราจะย้ายมาไว้แถวนี้ดีกว่า แถวตรงนี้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 เราจะย้ายมาไว้ตรงนี้ครับ โอเค ต้องการหินเพื่อมาปูนพื้นล่างนะฮะแล้วก็ต้องการไม้ มาทำเป็นผนังและหลังคา โอเซอ๋อเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว อาเซนะครับโอเคเอามาปูนพื้นล่างก่อน ปู เราปูไปเลย พอหรือเปล่าเพิ่มมาอีกอะ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยเดินแบบเดินดูบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ตอนแรกต้องใช้แบบพื้นแบบ แผ่นบางๆประหยัดประหยัดเนี่ยแต่พอเวลาเรารวยแล้วเราก็ไม่ต้องทำ โอ้เมื่อกี้ frame rate แม่งขึ้นเป็นร้อย โม้ไปงั้นแหละกูอะ อ๋อไม่พอเอาหินไม่พอเอาเดี๋ยวเอากูใช้สอยยังประหยัดเนี่ยตรงมุม หินโอ้โหนึกว่าหมดแล้วนึกว่าหมดตกใจ ประมาณนี้ก็น่าขอให้พอด้วยเถอะซาร่าเอาน่าพอฮะพอ มันเป็นหนักๆหัวยังไงไม่รู้เดี๋ยวปิด เปิดอะไรไว้เยอะแยะวะเนี่ย ปิดให้หมดเลยอะ ปิดให้หมดเลย เป็นหนักๆยังไงไม่รู้อะ มันเป็นแบบ ไม่ลื่นไหลอะมันเป็นแบบกระตุกกระตุกอะกูหนักหัว หรือว่ากูไปทำอะไรมันวะ อันนี้ก็ปิดแล้วนะ ภาพอันนี้ก็ปิดไว้ความสว่างว่ากูไปปรับความสว่างมันเนี่ย ความสว่างเอาแค่นั้นแหละเราอยู่แบบมืด เราสาขามืด โอเคฮะเราก็จะมาวางอย่างนี้ อย่างนี้เอาวางให้หมดเลยดีกว่าอย่าประหยัดเยอะ ผมคนไม่ประหยัดเนี่ยคนฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือย โอเค 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2เราต้องแบบปิดห้องด้วย ห้ามให้แสงอะไรเข้านะจ๊ะจะได้แบบ มันจะได้ สามารถปลูกได้ ผมว่าที่มันไม่เกิดตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่หรือเปล่า มันเป็นแผ่นเดียวอะ ผมว่าแม่งต้องใช่เนี่ยเลยเพราะมันไม่ได้เป็นบล็อกอะเราวางเป็นแผ่นอะ ผมว่ามันต้องเกี่ยวด้วยแหละ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็วางไปด้วยครับ ไม่พอรู้วิธีการทำ quest ก็ทำใหญ่เลยนะกูเนี่ย มืดมืดเลย มืดเลยทีนี้ โอเคปลูกไว้ โอเคเดี๋ยวกูเข้ามาดูนะจ๊ะ กูว่ากูเพิ่มความสว่างไปเถอะอะช่างมัน ผมใช่คนหรือเปล่า ตรงนี้ก็ข้าวเราก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องการอะไรอะ ทอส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  นี้ได้เยอะแล้ว โอเคเดี๋ยวเราประกาศขายดีกว่า ขายมา ประกาศขายไม้อกเหมือนเดิม โอเคขายไม้อกเนี่ยมีเยอะมีเยอะบอกไปเลยว่ามีเยอะ มีเยอะมีเยอะ จะมีใครซื้อเปล่าวะ <laughs> จะมีใครซื้อวะขายไม้อกเนี่ย ซื้อหน่อยแล้วกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรา ต้องการท็อตว่ะ ทอสทอส ทอดทอดทอดโอเค โอเค ก็เอามาขาบดิโอ้โหมึงหยิบยากอะไรนักหนาเนี่ย อ่ะประกาศเรื่อยๆเลย ขอให้มีคนซื้อด้วยเถอะซาร่าบรรเทาปวดลดไข้ซาร่า มีทั้งชนิดน้ำและชนิดยาซาร่าโอเคตามนั้นโปรโมทให้ด้วยนะเนี่ย โอเคบ้านเราก็ประมาณนี้มันจะ <laughs> มันจะไอ้นี่ไปป่าวะอยู่คนเดียวทำไมบ้านกูหลังใหญ่จัง ใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเนี่ยนั่งขุดหินเนี่ย หูได้กูลืมไปว่ะกูต้องเอานี่มานั่งขุดหินดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็ต้องรอ ไอ้พวกนี้โตอย่างเดียวนะเราจะไปทัวร์บ้านคนอื่นดีกว่า IS IS warp 30ไอ้พวกไหนที่มันพิมพ์เนี่ยกูจะไปทัวร์บ้านเอาเฮียมึงปิดไม่ให้กูทัวร์บ้านซะงั้น บ้านหลังนี้บ้านใครวะเนี่ย อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ยินดีต้อนรับครับอ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือนี่เจอคนเนี่ย โอ้ยพวกเขาทำแบบ โอ้โห โอ้โห ดูการสร้างของเขา โอ้โหเขาใช้แบบประหยัดกว่าเราเยอะ <laughs> เราไม่สิ้นเปลือง นี่ก็ทำอะไรเนี่ย เขาอ้อยมาปลูกตรงข้างๆโอ้น้ำตรงนี้ด้วย จุดเกิดครับจุดโอเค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 เราย้ายบ้านเนี่ยเราย้ายบ้านดีกว่า ไปบ้านของใครดี L E L นี่ป่ะ อะไรเนี่ย คืออะไรวะ มามีของขายมากมายติดต่อเลยเลยกูอ่านไม่ออกโง่ เดี๋ยวขอดูบ้านหน่อยนะ ขอชมบ้านหน่อย โอ้ฟาร์มอะไรเนี่ย แครอทแครอทแน่นอน นี่อะไร <laughs> อะไรของมึงเนี่ยกูมาเดินดูบ้านเฉยๆไม่มีอะไร อันนี้เขาทำอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน บ้านใครมีประตูนรกไปหน่อยกด1 2 3โอ้โหมีโอ้โห เขามีดินเยอะจังอ่ะเขารวยกันนะ เขามีดินเยอะอ่ะเราไม่มีดิน เราจน เครียดกินเหล้าเอาเหี้ยพิมพ์ตัง มันนี่25 บาทตอนนี้เรามีตัง25 บาทอะ เราเก็บตังหาดินเยอะๆนะฮะดินไว้ เก็บตังซื้อดิน บ้านเขามีชั้นล่างด้วย อุ้ย นี่ obsidian <laughs> สภาพบ้านด้านล่างไม่จืดเลย โอ้ เฮ้ยอย่าบอกนะมึงทำกิจกรรมเล่นด้วย เฮ้ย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 บ้านหลังนี้ดีว่ะ เฮ้ยเราจะเริ่มละฟับปั๊บโอ้ผมนี่ไม่อยากโม้แชมป์กระโดดพศ4000แชมป์กระโดดเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่างตกไปเป็นไงวะเนี่ย โอ้โหจะอยากเล่นเนี่ยอยากเล่นจะด่ากูไหมเนี่ย ไม่ <laughs> ไอคนด้านข้างไม่พิมพ์ไม่ ยากหน่อยนะ ยากหน่อยหูจะไปอาจจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูตกจนได้นะโอเคกูกลับดีกว่ากลับบ้านกูดีกว่าจำไว้เลย นี่อันนี้คือป้ายบ้านเราใช่ไหมผมมา set home ที่อื่นดีกว่า set home ในบ้านหลังนี้ดีกว่า เรา set home ตรงนี้ จึ๊บจึ๊บ เรา set home ตรงนี้อะ พิมพ์เลย set home พิมพ์ไงอะis set home อย่างงี้ป่ะ เฮ้ยเราลองพิมพ์ home ทับทับ home ดิ เอาเดี๋ยว พิมพ์ทับ home โอเคทับ home ได้เนี่ย เราก็จะมาเล่นแบบพี่เลนกันนะครับโอเค part นี้ไม่มีอะไรมากมึงรอไอ้พวกนี้โตอย่างเดียวเนี่ย part เนี่ย เราจะมาเล่นพี่เลนเนี่ย ให้ฮิตเลอร์โอ้โหสุดยอดสวยงามเอาเดี๋ยวกูตาย เอาทำไมกูตายอ่ะ เอาเดี๋ยว ทำไมกูตายเอา เออนั่นไงพี่เลนเยอะจับไปได้ไหม ได้โอ้ยตกใจ นี่จะทำไมกูตายวะ เฮียกูตายกูนั่งงงเลย ต้นไม้โตแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต้องไปนั่งตัดต้นไม้ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องการหินเพิ่มนะจ๊ะหินเราหมดแล้วเราต้องมานั่งขุดหินต่อนะครับ เนี่ยมันเหนื่อยนะเล่น Minecraft อย่างเงี้ยคือเราแบบ กูจะจบสักกี่ part เนี่ย มันอยู่ที่กูจะจบกี่ part วะเนี่ยเอา นะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเล่นจบกี่ part เนี่ย โอเค เฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้มันจะได้หรือเปล่าวะ ทุกตรงนี้ อู้เดี๋ยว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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว กูตักลาวาไม่ได้ เฮ้ยซะงั้นน่ะ เอ้าเดี๋ยว เฮ้ยผม คลิกผิด ไอ้เชี่ยกูปิดลาวาตัวเองเอ้าแล้วกูจะลาวาที่ไหนเนี่ย เจริญแล้วโอเค โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยลาวาถังแล้วเท่าไหร่500เย็ดเค เย็ดเค เหี้ยโคตรแพงเลย กูไปหาบ้านใครได้บ้างเนี่ย ให้ใครช่วยเหลือกูได้กู infinity ไม่ได้เลยชิบหายแล้ว เฮ้ยเราต้องทำไงเนี่ย เฮ้ยเราต้องทำไงเนี่ย โอ้ยเจริญแล้วฮะทำไงดีเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปให้เพื่อนมันเอาอีกตัวหนึ่งแล้วก็เข้ามาคลิกแล้วก็มาโยนให้กันดีกว่า อะไรวะกูฟาร์มไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ไม่น่าเล่นเลย เล่นเยอะไง โอเคเดี๋ยวเราระหว่างเรารอนะครับเราก็ <laughs> นั่งเสียใจร้องไห้ไปก่อนโอเคไปหาทุบบ้านกูได้วะ มีใครใจดี มี ถัง ลาวาไหม <laughs> ครับ กด9เลย โอ้ใครจะมาให้เราง่ายๆมันไม่มีไง มันไม่มีอ่ะสุดความใจดีของคนมันไม่มีไง เรามาอยู่บ้านหลังนี้ดูเขาดูเขา เฮ้ยสวัสดีพี่ สวัสดีครับ เฮ้ยขอดูบ้านหน่อยเฮ้ยเราขอขุด เฮ้ย เอ้า กูตกใจนึกว่าแอดกูเข้า กูตกใจนึกว่าแอดกูเข้าบ้าน ขอบคุณครับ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  ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไม่โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูมัน เย่เย่ ขอแตงโม นี่นึกว่ามันขอเรา ให้ของเขาหน่อยให้ของกินเขาหน่อย เผื่อเขาไม่มีกินไงเผื่อเขาแบบเฮ้ยคนนี้ใจดีว่ะให้อาหารกินด้วย อะไรประมาณเนี้ยแอดเข้าบ้านหน่อยดีไหมอะไรประมาณเนี้ยนะแจก มันแจกเบอร์มันหรือเปล่าเนี่ยแจกกันแจกกัน ผมมีเยอะอะผมมีเยอะ ไม่ add ไม่คิดจะ add กูเข้าบ้านเลย ไม่มีใจ add เขาเข้าบ้านเลยเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปเอาของมาแบ่งปันชาวบ้านดีกว่าครับ มันชื่อ08อะไรสักอย่างนี่แหละโอเคเดี๋ยวเราไปเอาของมาแบ่งปันชาวบ้านเขาก่อนนะครับ แบ่งปันโอ้โหคนมันจิตใจงาม เรียกว่าคนจิตใจดีเนี่ย โอเคมาแล้ว เร่เพ่ มานี่หน่อยเอ้ย เอามาให้เนี่ย เห็นว่าหิวเนี่ยเห็นว่าหิว ให้ครับมาพิมพ์ไปให้ครับ ขอบคุณที่ ทุบ หินให้ยึดแค่เดียว มันกินไม่ได้ ขอปั๊ม หินที่นี่ได้ไหมครับ บ้านผมไม่มี ลาวา เอ้าเดี๋ยวขอปั๊มหินที่นี่ได้ไหมบ้านผมไม่มีเอ้ามันกูผิดตรงไหนเนี่ย เอ้า ขอฟาร์ม หิน ที่นี่ ได้ไหม บ้านผมไม่มี ลาวา เอ้ากูทำไมพิมพ์ไม่ได้อะ ได้ไหม เอ้า ขอ ได้ไหมนี่มันพิมพ์ไม่ได้ไงวะ อ๋อ ว่าต้องผิดคำที่หินน่ะ กูว่าแล้ว บ้านผมไม่มีลาวา <laughs> บ้านผมไม่มีลาวา บ้านผมไม่มีลาวา <laughs> ไอ้ขอร้องแหละขอร้องแหละกูกราบแทบตีนแล้วเนี่ยอยากอยู่ปะอยากสิ ทำไงอะ อาจจะเกรียน ผม ไม่เกรียนครับ ไม่ใช่ เด็กเกรียน เรียนจบแล้ว ผมยาว <laughs> ไม่ใช่เด็กเกรียน ผมไม่ใช่เด็กเกรียนนะผมเรียนจบแล้วผมยาวนะ อะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเขาให้อ้อยเรามาเนี่ยขอบคุณมากเดี๋ยวเราขอคุณ ไอ้คุณไม่ได้ ไอ้ฟักดูเจ้ <laughs> ตกใจ ตามใจจุดเก้าไปขอเขาเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณครับ ไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้เราได้ถังแล้วฮะเอ้าเดี๋ยวกูจะกลับบ้านไงเนี่ย เฮ้ย เย่ เย่บ้านผมมีลาวาแล้ว <laughs> เฮ้ยเขาใจดีว่ะเฮ้ยเนี่ยเขาเรียกว่าคนดี ที่เดิม <laughs> กลับมาหน้าเดิมเอ้ยโอ้เดี๋ยวกลับมาหน้าเดิมเลยครับ เฮ้ยอันนี้ต้อง เฮ้ยโอเค ต้อง ทุบอย่างนี้แล้วก็วางโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะ part หน้าจะเป็นยังไงต่อหรือจะตายหรือจะยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม หรือกด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายไปละ ขอบคุณครับผมขอบคุณเนี่ยซาร่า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 